เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ เป็นเจ้า Honda Forza 350 ABS นะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆเลยนะครับ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะ ชุดสีตัวรถนะเป็นสีน้ำเงินด้านนะฮะ สวยๆเลยนะฮะคอนโซลดำๆครับด้านนี้นะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมคันนี้ได้มาเป็นโช้คแต่งนะกับชุดหน้าซิ่งนะครับผมมีไล่น็อตสีเงินมาให้เล็กน้อยนะฮะเห็นไหม สวยๆเลยครับโคตรซิ่งโคตรเท่เลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานนะครับลูกค้านะชุดสีกิฟๆเลยอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย ใครนะฮะที่กำลังหาบิ๊กสกูตเตอร์ขับนะผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับผมนะ เครื่องข้างเดิมนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถพร้อมขับขี่มากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เลขไมล์เจ้านี้อยู่เพียง 11,000 โลเท่านั้นครับลูกค้าแล้วมาฟังเสียงท่อรถกันหน่อยนะ เงียบๆเลยครับลูกค้า เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยครับคันนี้นะฮะหากใครสนใจนะครับผมช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ